คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าในสัปดาห์นี้ หรือว่าในวันเสาร์นี้ หลายกิจกรรมหลายหน่วยงานนะคะ ก็เริ่มจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับน้องๆแล้ว แต่สิ่งสำคัญค่ะน้องๆหนูๆอย่าลืมนะคะว่าจะต้องท่องจำคำขวัญวันเด็กให้ขึ้นใจ เพื่อที่จะไปล่ารางวัลในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มอบคำขวัญให้กับน้องๆหนูๆนะคะ ซึ่งวันเด็กแห่งชาติปีนี้ปี 2569 ค่ะ ท่านนายกได้มอบคำขวัญไว้ว่า รักชาติไทยใส่ใจโลกค่ะ ซึ่งก็เป็นการเน้นเรื่องของการพัฒนาเด็กไทยในรอบด้านนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนนะคะ เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรักและความภาคภูมิใจในชาติ ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงประชาคมโลกค่ะคำขวัญดังกล่าวนี้นะคะ สะท้อนแนวคิดในการพัฒนาเด็กและเยาวชนรอบด้าน เน้นเรื่องการมีจิตสำนึกในการเป็นไทยเคารพกติกาการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเปิดมุมมองสู่โลกยุคใหม่ที่มีความสำคัญกับความยั่งยืนและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ขณะเดียวกันนะคะ รัฐบาลเองก็ยังคงมีการสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนอย่างเต็มที่ เพื่อให้น้องๆหนูๆค่ะ เติบโตมาอย่างมั่นคงแข็งแรงและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคตนั่นเองค่ะ